สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์ การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นนัดแรกของ ค่ำคืนและสัปดาห์นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างสโมสร เลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดสนาม คิงเพาเวอร์ สเตเดี้ยม พบกับทีม หมาป่านะครับวูฟแฮมตันครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับผม ซึ่งคู่นี้นะครับทำการเตะเวลาสามทุ่ม หรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของเวลาของประเทศไทยนะครับโอ้โห เป็นการเป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่เหมือนกันครับเลสเตอร์ซิตี้ทีมของคนไทยครับพบกับทีมหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลที่ยี่สิบปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแมตช์แรกนะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วสโมสรวูฟแฮมตันนะครับเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เราลองมาดูฟอร์มของทั้งสองทีมครับระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับสโมสรวูฟแฮมตันนะครับ ทีมสุนัขจิ้งจอกสยามนะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับถือว่า ฟุตบอลครับคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับหรือว่าฟุตบอลการกุศลของพรีเมียร์ลีกก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะเปิดนะครับเป็นการพบกันระหว่างแชมป์ เอฟ เอ ครับกับพบกับแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมวูฟแฮมตันนะครับนัดล่าสุดนะครับแมตช์กระชับมิตรแพ้ทีมเซลตาบิโกทีมดังจากสเปน ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหซึ่งถือว่าการพบกันของทั้งคู่นี่ถือว่าเลสเตอร์เป็นทีมที่ฟอร์มดีพอสมควรนะครับในการที่เขาเรียกว่าประเดิมแชมป์ด้วยการเอาชนะสโมสรแมนซิตี้ในการศึกคอมมูนิตี้ชิลด์หรือว่า ศึกการกุศลนะครับ ลองมาดูสภาพความพร้อมของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับของกุนซือแบรนด์โรเจอร์ครับเสริมแกร่งโดยการดึงเพชรสันดาก้าครับหัวหอกตัวเป้าจาก สโมสร เรดบูลซาลซ์บวร์กมาด้วยค่าตัว ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ครับโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับแล้วก็อีกหนึ่งคนถือว่า บูบาการีซูมาเร่นะครับเป็นกองกลางตัวรับจากสโมสรลิวนะครับ แชมป์ของลีกเอิงนะครับด้วยค่าตัว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ และอีกหนึ่งคนคือไรอันเบอร์นาร์ดนะครับแบ็กซ้ายที่เซ็นฟรีมาจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตัน แต่ตัวที่ตัวออกไปของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้คืออย่างคริสเตียนฟุกนะครับ ก็ได้ย้ายออกจากทีมไปซึ่งถือว่าเป็นนักเตะตัวเก่าและอีกหนึ่งคนคือแบ็กซ้ายตัวเก่าคือแมทธิวเจมส์นะครับหลังหมดสัญญากับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมเลสเตอร์ครับวันนี้จะ ไม่สามารถใช้งานคือเวสลีย์โฟฟาน่าที่เจ็บหนึ่งฤดูกาลนะครับ เจมส์จัสตันนะครับจอห์นนี่อีเวนนะครับติโมกัสตานนะครับโอ้โห และอีกหนึ่งคนคือนัมปาริสเมนดี้ครับห้าแข้งที่จะไม่ลงสนามอย่างเป็นที่แน่นอนนะครับ ส่วนคาดว่านักเตะที่จะลงสู่สนามพวกเจมี่วาร์ดี้ลงสู่สนามแน่นอนแล้วก็พวกเจมส์เมดิสันนะครับ ส่วนสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันของกุนซือบรูโน่ ลาเก้นะครับถือว่าการแก้ปัญหา ของวูล์ฟแฮมป์ตันคือจุดอ่อนคือพวก นักเตะที่แผงเกมรับคือ ในการเซ็นไอนูรีนะครับแบ็กซ้ายจากอองเช่ด้วยค่าตัว เก้าจุดแปด ล้านปอนด์ครับแล้วก็อีกหนึ่งคนคือ ยอซอนมอสเกล่านะครับปากหลังดาวรุ่งจาก แอตเลติโกนาซิโอนอลจากลีกบราซิลมาได้นะครับโอ้โหซึ่ง และอีกหนึ่งคนคือโซเซซานครับนายทวารจากโอลิมปิกอส เจ้าของค่าตัว หก จุดห้า ล้านปอนด์ ถือว่าการเสริมทัพของ วูฟแฮมป์ตันไม่ธรรมดาเหมือนกันก็คือเสริมนักเตะดาวรุ่งมา ทีมครับ แล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่งคนคือฟรานซิสโกทินซาวครับปีกอนาคตไทยที่ยืมตัวมาจาก สโมสร เอฟ ซี บาร์เซโลนาจากลีกสเปนนะครับ ส่วนนักเตะที่ ถือว่าบาดเจ็บและหายไปก็คือพวกหลุยส์บาริซิโอผู้รักษาประตูหนึ่งที่ย้ายไปร่วมทัพโรม่านะครับ แล้วอีกหนึ่งคนคือรูเบนวินาเกลนะครับแบ็กซ้ายที่ถูกสปอร์ติ้งลิสบอนยืมตัวไปนะครับ สำหรับสภาพความพร้อมของทีมนะครับ ไม่มีนักเตะคือจอห์นนี่คาสโตครับ เวนลี่โบลี่นะครับดานิเอลโบเดนนะครับโอเว่น โอตาเวซี่นะครับเปโดเนโตซึ่งกอดคอกันเลี่ยงยกแผง ถือว่าอาการโคม่าเหมือนกันสำหรับทีมวูฟแฮมป์ตันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู นักเตะที่คาดว่าจะลงสู่สนามของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับผู้รักษาประตูหนึ่งเป็นครัชเปอร์ชไมเคิลนะครับ ริคาโดเปเรรานะครับดานิเอลอามาเต้นะครับซาก้าโยชุนชูนะครับไรอันเบอร์นาร์ดนะครับคู่กองกลางเป็น วินเฟรดเอนดิดี้ยูริลีเดมบองจากเบ็ดกองกลางของเบลเยียมครับ แล้วก็อีกหนึ่งคือคนคือ อาโยเซเปเรสเจมเมเดสันฮาร์รี่บาร์และคู่กองหน้าตัวเป้าเป็นเจมมี่วาร์ดี้ที่ของลงล่าตาข่ายนะครับ ส่วนสโมสรวูฟแฮมป์ตันนะครับผู้รักษาประตูเป็นโชเซซานะครับคอนเนอร์โอคาดี้นะครับ แมซิเลียมคิวแมนนะครับโรแรงอาซิสนะครับเนลสันเซเมโดครับรูเบนเนเวสนะครับเจาโมตินโยนะครับ รายานไอนูรีดามาตาโอเล่ราอูกิมิเนสฟาเซสโกทินซาวที่จะลงสู่สนามของ สโมสรวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์นะครับผม มาดูครับทัศนะไม้ตายทีเดียวถือว่าเลสเตอร์ซิตี้ เป็นทีมที่ฟอร์มดีมากในการเอาชนะสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ววันนี้ก็ได้เล่นที่สนาม King Power Stadium ต่อหน้าแฟนบอลที่เต็มรูปแบบนะครับถือว่าเลสเตอร์คุมความได้เปรียบพอสมควรในการ ที่มีฟอร์มดีมากในการเอาชนะแมนซิตี้และก็ น่าจะรักษามาตรฐานการเล่นส่วนทีมวูฟแฮมป์ตัน เป็นทีมที่ผ่าตัดหลายทีมหลายจุดและต้องการปรับทีมเป็นอย่างมากนะครับแถมเกมเยือนถือว่าไม่น่า ประทับใจเท่าไหร่สำหรับสโมสรวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ครับ ถึงแม้ว่าเกมรุกจะมีราอูกิมิเนสและก็ฟรานซิสโกทินเซาก็เหมือนว่า แข้งรายอื่นก็เสียไปและก็อีกหลายๆรายก็ เขาเรียกว่าอาการโคม่าพอสมควรและต้องใช้เวลาปรับจูนสโมสรเป็นอย่างมากนะครับ โอ้โหแล้วพูดถึงว่าเรทที่ออกมานะครับ สโมสรเลสเตอร์ซิตี้จะต่อครึ่งครบลูกหรือหนึ่งลูกเนี่ยโค้ชเตี้ยยังฟันธงที่ว่าเลสเตอร์ซิตี้น่า จะ กระซวกสโมสรวูฟแฮมป์ตันแต่วูฟแฮมป์ตันก็มีทีเด็ดอยู่ที่ เกมรุกอันที่สวนกลับอย่างรวดเร็วอย่างดามาตาโอเล่นะครับแล้วก็ราอูกิมิเนสถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับแต่โค้ชเตี้ยฟันธงฟันทิ้งไม้ตายของโค้ชเตี้ยวันนี้ยังเป็นที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้มาแน่นอนนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางได้ให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Master Seed เอฟ ซี นะครับเพจโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม